ชีวิตเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นสิ่งสิ่งหนึ่ง ที่ โลกใบนี้ สมมุติบัญญัติเรียกว่า มนุษย์ หรือคน ถ้าเราไปเรียก คำว่ามนุษย์หรือคน ยัง ประเทศอเมริกาหรืออังกฤษหรือซีกโลกอื่น ที่ไม่รู้จักภาษาไทย เขาก็ไม่เข้าใจว่า มนุษย์คืออะไรคนคืออะไร เขาคงเข้าใจคำว่า human หรือ people ทั้งมนุษย์และคนหรือ human people นี้ ประกอบด้วย ร่างกาย และจิตใจ ร่างกายนั้น เป็นสิ่งที่เรา มองเห็นได้ สัมผัสได้ ส่วนจิตใจนั้น เราไม่สามารถที่จะ มองเห็น และสัมผัส มนุษย์นั้น ที่เป็นสมมุติบัญญัติ ที่เราเรียกขานกันมา ก็ประกอบด้วยร่างกายและจิตใจนี้ ร่างกายเป็นสิ่งที่เรา มองเห็นได้ จากภายนอก สัมผัสได้จากภายนอก รูปร่างนี้ร่างกายนี้ เรายัง มีสมมุติบัญญัติ แยกออกไปอีก เป็น ผู้หญิง และผู้ชาย ถ้าเป็นภาษาอื่น ก็อาจจะเรียกว่า woman หรือ man เหล่านี้เป็นต้น หากท่าน เป็นคนหูหนวก ไม่ได้ยิน เราก็จะไม่รู้จักคำว่า มนุษย์ หรือคน แล้วก็คงจะ แยกออกว่าไอ้สิ่งเนี้ย คือ หน้าตาอย่างนี้ รูปร่างอย่างนี้ ถ้าเป็นผู้ชาย ก็จะมีความ แข็งแรง รูปร่างแข็งแรง กว่าผู้หญิง มีสิ่งที่เห็นเด่นชัด ก็คือแตกต่างที่ ผู้หญิงนั้น มี หน้าอกหรือทรวงอก ไว้สำหรับ ป้อนอาหารให้ กับลูก ซึ่งเพศหญิงนั้นก็ เป็นผู้ที่จะต้อง อุ้มไข่ อุ้มทารก ให้กำเนิด คน หรือมนุษย์ รุ่นแล้วรุ่นเล่าต่อไป จริงๆแล้วสมมุติบัญญัติที่เรียกว่าคนหรือมนุษย์นี้ จึงเป็นสิ่งหนึ่ง ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็จะดับไปเท่านั้นเอง ดังนั้น จึงกล่าวได้ว่าที่เราเรียกว่าคนนั้นจึงเป็นสิ่งหนึ่งเท่านั้นเอง ที่เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ แล้วสุดท้ายก็ต้องเสื่อมสลายไป ร่างกายมนุษย์ นั้น จะอยู่โดยไร้วิญญาณไม่ได้ ดังนั้นส่วนที่สอง ของมนุษย์นอกจากเรียกว่า รูปแล้ว ยังมีนาม ที่ไม่สามารถ แตะต้อง และเห็นได้ แต่เกิดจากความรู้สึก ความรู้สึกนั้น ก็จะ อยู่ใน ดวงจิตวิญญาณ เราจึงเรียกว่าจิตวิญญาณ จิตวิญญาณนั้น มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ร่างกายก็คือ การรับรู้ชีวิต ให้เกิด ความรู้สึก เกิดเวทนาเกิดขึ้น แล้วก็เกิดความทรงจำ ในสิ่งที่รับรู้ มากับชีวิต และมีความคิด ที่ปรุงแต่งจากสิ่งที่เรา รับรู้ชีวิต เกิด เป็นความสร้างสรรค์ เกิดเป็น ราคะ เกิดเป็น โลภะ เกิดเป็น โทสะ และเกิดความ ลุ่มหลงในชีวิต ที่เรารับรู้ สิ่งเหล่านี้จึงประกอบ เป็น มนุษย์ ที่มีทั้ง รูป ที่เห็นและแตะต้องได้ และก็มีส่วนที่เป็นจิตวิญญาณ ที่ไม่สามารถแตะต้องได้จึงเรียกว่า นามธรรม พระพุทธองค์ เรียกสิ่งนี้ว่า ขันธ์ ซึ่งประกอบด้วย ห้าส่วน ส่วนที่หนึ่งเรียกว่ารูปขันธ์ ส่วนที่สองเรียกว่านามขันธ์ ซึ่งประกอบด้วย ความรู้สึก ความทรงจำ ความนึกคิด และการรับรู้ สิ่งที่เรารับรู้ โลกนั้น เรารับรู้ผ่านทางกาย แล้วก็ทางจิตวิญญาณ ร่างกายของเรานั้นก็จะมีการเสื่อมสลายไป เป็นธรรมดา ไม่มีใครสามารถที่จะ ฝืนร่างกายและสังขารนี้ได้ อยู่ตลอดไป ส่วนจิตวิญญาณนั้น เมื่อร่างกาย สูญสิ้นไปแล้ว จิตวิญญาณ ก็จะไม่สูญสิ้นตามไป แต่จะได้เวียนว่ายตายเกิด หรือหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ก็อยู่ที่ จิตวิญญาณนั้นได้มีการ พัฒนา ปัญญาให้หลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่น ในร่างกายและวิญญาณความรู้สึกปรุงแต่งเหล่านั้นหรือไม่ ถ้าเรารับรู้และปฏิบัติให้ถูก มันก็ไม่สายเกินแก้ ที่เราเกิดมาในภพนี้ ที่จะมีชีวิต ที่ถูกทาง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ เราท่านทั้งหลาย ต้องมีสติ ไตร่ตรอง และใช้ชีวิต อย่างมีปัญญา กับชีวิตที่เราเกิดมา บนโลกใบนี้ เป็นสิ่งที่หายาก เป็นสิ่งที่เกิดมายาก อย่าประมาท ใช้ชีวิต ให้ถูกทาง